สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่รู้จักดีอดีตเจ้านายเผยนะครับรามุสฮอยลุนนะครับมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากมั่นใจในตัวเองสูงคริสเตียนอิลเชอร์นะครับกุนซือของสตุตการ์ดระบุรามุสฮอยลุนเป็นผู้ที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงจนถึงขนาดที่บางคนอาจจะคิดว่าพวกเขาเป็นพวกหยิ่งยโสแต่ยืนยันนะครับว่าดาวเตะชาวเดนมาร์กมีความสามารถที่โดดเด่นในหลายด้านคริสเตียนอิลเชอร์นะครับเทรนเนอร์ของสตุตการ์ดสโมสรในประเทศออสเตรียซึ่งเคยร่วมงานกับลามุสฮอยลุนมาก่อนหน้านั้นบอกว่าดาวเตะชาวเดนมาร์กมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆจนบางครั้งอาจขั้นถูกมองว่าเป็นพวกหยิ่งยโสในสายตาของใครหลายคนฮอยลุนเคยร่วมทัพอิลเชอร์สมัยรายแรกเล่นกับสตุตการ์ดโดยเขาทำไปถึง12ลูกจากการลงเล่น21นัดในทุกรายการกับที่นั่นก่อนที่จะไปอยู่กับอัตแลนตาซึ่งแข้งในวัย20ปีก็เล่นได้โดดเด่นในระดับหนึ่งกับที่นั่นจนทำให้แมนเชสเตอร์ตัดสินใจดึงตัวเขามาเสริมคอมฮอยลุนเป็นเด็กหนุ่มที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงอยู่เสมอถ้าคุณไม่รู้จักเขาดีพอนะคุณอาจจะถึงขั้นมองว่าพวกเขาเป็นหยิ่งยโสเลยก็ได้แต่เขามีพรสวรรค์ความเร็วความฉลาดในการเล่นเหนือกว่าคนทั่วไปโดยเฉลี่ยแล้วนะอิลเชอร์ระบุ ใครก็ได้เอาไปทีแมนยูลดค่าตัวแข้งจอมลีลาหวังขายพ้นทีมให้เร็วที่สุดปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวเก่าลดค่าตัวแข้งจอมลีลาแล้ว วันที่2สิงหาคมนะครับอัลเฟโด เปรูดานักข่าวชาวอิตาลีระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกพร้อมลดค่าตัวเฟรชกองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลจาก 17.2 ล้านปอนด์ลดมาเหลือเพียงแค่ 12.9 ล้านปอนด์เพื่อเปิดทางให้การย้ายทีมง่ายขึ้นและรวดเร็วยิ่งขึ้นเป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าเฟรชไม่ได้อยู่ในแผนการลงทุนของเอริกเทนฮากในฤดูกาลใหม่นี้และจากการที่ทีมไปคว้าเมสันเมาท์จากเชลซีและกำลังไล่ล่าตัวซาเวียนอัมราบัตกองกลางของฟิออเรนติน่ายิ่งทำให้เฟร็ดกลายเป็นส่วนเกินของแมนยูและตามรายงานล่าสุดระบุว่าแมนยูตัดสินใจลดค่าตัวเฟร็ดลงมาเพื่อนักเตะย้ายไปสู่ทีมที่มีโอกาสได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอตอนนี้เป็นที่เชื่อว่ากาลาตาสลายยักษ์ใหญ่แห่งลีกตุรกีคือทีมที่ให้ความสนใจเฟร็ดอย่างจริงๆจังๆและเตรียมที่ยื่นข้อเสนอที่2ให้กับปีศาจแดงพิจารณาในเร็วๆนี้หลังจากข้อเสนอแรกถูกทางปีศาจแดงตอบปฏิเสธ คริสเตียนเอริกเซนพูดถึงฮอยลุนนะครับว่าที่เพื่อนใหม่แมนยูคริสเตียนเอริกเซนกองกลางชาวเดนมาร์กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพูดถึงว่าที่เพื่อนใหม่รายใหม่อย่างลามุสฮอยลุนว่าจะสามารถสอบผ่านกับปีศาจแดงได้บ่ยากคริสเตียนอีริกเซนนะครับกองกลางชาวเดนมาร์กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีโอกาสพูดถึงว่าที่เพื่อนร่วมทีมใหม่อย่างลามุสฮอยลุนที่กำลังจะย้ายจากอตาลันตาว่าจะสามารถสอบผ่านกับปีศาจแดงได้ไม่ยากหลังจากฟอร์มการเล่นของตัวเองในนามทีมชาติเดนมาร์กฮอยลุนนะครับถูกคาดหมายว่าจะเข้ามาเปิดตัวกับแมนยูภายในสัปดาห์นี้หลังจากอตาลันตาตอบรับข้อเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่กองหน้าชาวเดนิสโอเคกับสัญญาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นให้เมื่อเขาเป็นแฟนบอลปีศาจแดงอยู่แล้วผมมองว่าเราไม่ได้รับความสนใจจากสื่อเดนมาร์กมากนักนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้คนภายนอกเดนมาร์กถึงไม่ค่อยรู้จักเขา มากสักเท่าไหร่เอริเซนเอ่ยถึงหัวหอกดาวรุ่งในวัย 20 ปีเขาเป็นคนน่ารักเป็นนักเตะที่ดีพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้มากพาตัวเองไปสู่การเป็นเบอร์ 9 ที่แท้จริงซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาลงเล่นในนามทีมชาติผมบอกตามตรงเลยว่าผมไม่ได้ดูเขาเล่นให้กับอตาลันตามากนักแต่ผมรู้ว่าเขาเล่นอย่างไรและเข้ากับทีมของเขาได้ดีดังนั้นมันชัดเจนว่าก็คือนักเตะชั้นเยี่ยมผมไม่ได้คุยกับเขาตอนเขาเล่นทีมชาติแน่นอนผมเล่าให้เขาฟังหลายเรื่องในสโมสรทั้งดีและไม่ดีในท้ายที่สุดเขาก็จะมาเจอด้วยตนเอง แมนยูเล็งกระชากแข้งใหม่จากเอเวอร์ตัน แมนยูตกเป็นข่าวนะครับอยากจะได้ตัวเจอราร์ดแบดเวดกองหลังดาวรุ่งของเอเวอร์ตันมาร่วมทีมเป็นอย่างมากหลังแข้งดังในวัย 21 ปีนะครับทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในการถูกยืมตัวไปเล่นในการช่วยพีวีไฮเฟนลุยฟุตบอลยุโรปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมารายงานจาก Goal.com นะครับ สำหรับแมนยูนะครับถือว่าพวกเขาดำเนินการในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับเพราะว่าสามารถเสริมผู้เล่นเข้ามาร่วมทัพได้อย่างครบถ้วนตามที่ต้องการแล้วโดยมีทั้งเมสันเมาท์ องเดร โอนาน่า รามุส ฮอยลุนต่างก็เป็นนักเตะที่เอริก เทนฮากอยากได้มาช่วยเพื่อล่าแชมป์ อย่างไรก็ตามครับในรายของสเวียนอัมราบัตยังไม่มีการตกลงอย่างเป็นทางการและยังต้องรอไปก่อนขณะที่กองหลังก็มีข่าวว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญากับจอห์นนี่อีแวนระยะสั้น1ปีในฐานะแบ็กอัพของทีมซึ่งหากการปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกไปแน่นอนว่าการดำเนินการซื้อตัวเซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งของเอเวอร์ตันน่าจะเกิดขึ้นในทันทีตอนนี้นะครับเจอราร์ด เบรธเวตนะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กเท้าซ้ายที่เอริก เทนฮากอยากจะได้ตัวมากๆและณตอนนี้ทีมมีเซนเตอร์แบ็กเท้าซ้ายเป็นลิซานโด มาร์ติเนสเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นดังนั้นการได้แข้งใหม่เพิ่มเติมอีกรายถือว่าเป็นการช่วย ในเรื่องของสร้างทีมให้แมนยูใหญ่ขึ้นโดยแมนยูพร้อมลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับ มุ่งมั่นเกินร้อยมาร์ติเนสมั่นใจโอนาน่าช่วยพัฒนาแมนยูแกร่งขึ้นช่วยทัพปีศาจแดงแข็งแกร่งขึ้นแน่ลิซานโด มาร์ติเนสกองหลังพันดุของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความมั่นใจว่าองเดร โอนาน่าผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนจะช่วยให้ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าองเดร โอนาน่าย้ายจากอินเตอร์มิลานครับค่าตัว 47.1 ล้านปอนด์ราว 1,978 ล้านบาทแสดงเห็นถึงด้านที่ดุดันในแมตช์อุ่นเครื่องที่แพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 2-3 ที่ลาสเวกัสออกลงตำหนิแฮร์รี่แม็กควายอย่างรุนแรงโดยที่ปล่อยให้เสือเหลืองมีโอกาสได้หลุดเข้าไปยิงประตูสำหรับประเด็นดังกล่าวก็มีหลายเสียงแสดงความเห็นไปต่างๆนานาล่าสุดมาร์ติเนสซึ่งเคยร่วมงานกับโอนาน่าสมัยอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมั่นใจว่าการแสดงออกของนายทวารวัย 27 ปีจะช่วยให้แนวรับของแมนยูเล่นได้เหนียวแน่นขึ้นมันยิ่งดีกว่าเดิมดีขึ้นเรื่อยๆต่อให้คุณต้องทะเลาะกับเพื่อนร่วมทีมนั่นเป็นเพราะคุณต้องการความมั่นใจว่าทุกๆคนอยู่ในฟอร์มที่ดีเยี่ยมแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกรณีแม็กควายนั่นเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลองเดรมีบุคลิกที่ชัดเจนเขาสามารถรับมือกับแรงกดดันได้ดีเขามีความคิดที่เป็นบวกเขาเป็นผู้นำนั่นเป็นสไตล์ที่เหมาะสมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราต้องทำผลงานที่ดีขึ้นและมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งเพราะฟุตบอลเป็นเรื่องของสภาพจิตใจเมื่อไรก็ตามสภาพจิตใจของคุณย่ำแย่มันก็เพียงแค่เสี้ยววินาทีคุณมีโอกาสเสียประตูหลายลูกในเกมพรีเมียร์ลีกคุณห้ามเหม่อลอยเด็ดขาดที่สำคัญเราต้องแสดงให้เห็นถึงบางอย่างที่แตกต่างในฤดูกาลนี้มาร์ติเนสกล่าวทิ้งท้าย แมนยูเหนืออาร์เซนอลลิเวอร์พูลสื่อชื่อดังฟันธงนะครับอันดับพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ฟันธงอันดับพรีเมียร์ลีกเซฟไว้ดูเลยว่าจะแม่นหรือเปล่านะครับสื่ออังกฤษฟันธงอันดับ 20 ทีมพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ชี้แชมป์ไม่พ้นหน้าเดิมขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบเหนือกว่าทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลส่วนเอเวอร์ตันจะเป็น1ใน3ทีมที่ตกชั้น ฟอร์เวอร์ทูนะครับนิตยสารฟุตบอลชื่อดังวิเคราะห์อันดับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ล่าสุด 2023-2024 โดยมองว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์จะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้สำเร็จขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบด้วยอันดับที่ 2ส่วนอาร์เซนอลรองแชมป์เมื่อซีซั่นที่แล้วจะได้อันดับที่ 3 ตามมาด้วยลิเวอร์พูลและเชลซีทางด้าน 3 ทีมตกชั้นได้แก่เอเวอร์ตันเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและลูตันทาวน์ผลการวิเคราะห์อันดับพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-2024 ของ 442 มีดังนี้แชมป์แมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 2 แมนยูอันดับที่ 3 อาร์เซนอลอันดับที่ 4 ลิเวอร์พูลอันดับที่ 5 เชลซีอันดับที่ 6 นิวคาสเซิลอันดับที่ 7 สเปอร์อันดับที่ 8 แอสตันวิลล่าอันดับที่ 9 ไบรตันอันดับที่ 10 เวสต์แฮมอันดับที่ 11 คริสตัลพาเลซอันดับที่ 2 ฟุลลัมอันดับที่ 13 เบอร์ลี่อันดับที่ 4 เบรนท์ฟอร์ดอันดับที่ 5 วูล์ฟแฮมป์ตันอันดับที่ 6 บอร์นมัธอันดับที่ 7 ฟอเรสต์อันดับที่ 8 เอเวอร์ตันอันดับที่ 9 เชฟยูไนเต็ดและอันดับที่ 20 ลูตันทาวน์ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับซึ่งเป็นรอบแรงของวันที่ 2 สิงหาคม